กราบสวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับผมครับเซียงแซ้งค์Channel นะครับ วันนี้ครับผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพราะว่ามีมาทำธุระที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพราะว่ามาถึงสารคามแล้วก่อนกลับ ก็ต้องแวะเที่ยวชมบรรยากาศก่อนนะครับ ครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ยังไม่บอกครับว่าเป็นสถานที่ที่อะไรนะครับ ก็ผมขอเวลาเดินทางแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัดวิดีโอตอนผมไปถึงเลยนะครับ ครับไปชมนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ จุดสถานที่เที่ยวครับมหาสารคามครับ สะพานไม้แกดำนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สะพานแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศครับรอบๆครับผู้คนก็มาเที่ยวก็ เยอะอยู่นะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะครับ ดูสะพาน ก็ จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับตรงนั้นก็ ฝั่งหนึ่งก็ต้องอยู่ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินมาจากตรงนู้นนะครับ ก็ยาว เข้ามานะครับ บรรยากาศดีครับลมเย็นดีครับผม เรามาดูสะพานกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียบตาจังเลยแสงแดดนะครับผม ก็เดินมาสักพักผมเห็นจุดหนึ่ง ทุกคนดูครับคืออะไร สะพานขาดนะครับ ก็ไม่ได้เชิงว่าขาดนะครับ เพราะว่า ไม้นะครับเห็นไหมครับ ไม้บางตัวนะครับ ที่หลุดออกไปครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วครับ หลายปีแล้วครับผม ก็ใครมาก็เดินก็ระวังระวังหน่อยนะครับ แล้วเราก็เดินต่อนะครับ โอ้โหน่ากลัวมากเลย ดูครับ สะพาน ดูบรรยากาศรอบๆครับ ครับแล้วก็ตัดไปดูครับ ภาพสวยๆจากสะพานไม้แกดำนะครับ ไปชมกันเลย ชมเสร็จกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามหรือเปล่าครับ ถ้าใครมาเที่ยวสารคามนะครับอย่าลืมมาเที่ยวที่ครับสะพานไม้แกดำด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ผมก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเพราะว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ติดตามด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว ก็กดติดตามครับผมด้วยนะครับ เซียงแซ้งค์Channel นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ